สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการจับรางวัลนะครับ ในกิจกรรมเติมร้อยได้ลุ้นนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นการจับรางวัลใหญ่แล้วนะครับ ผมก็จะเป็น ซัมซุงนะครับ Galaxy Tab นะครับ 10.1 นะครับผมเป็นรางวัลใหญ่สุดของเรานะครับ แล้วก็จะมีรางวัลรองลงมานะครับ ก็จะเป็นหูฟังนะครับจาก Beats Monster นะครับผมด้วยกัน 3 รางวัลนะครับผมซึ่งผู้โชคดีนะครับก็จะเป็นผู้ที่เติมนะครับบัตรนะครับ ในเครือเกมของ Funbox นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรของค่ายไหนก็ตามนะครับ ทุกๆ 100 บาทนะครับก็จะได้รับ 1 สิทธิ์นะครับในการร่วมจับรางวัล โดยที่ผ่านมาเรามีการจับรางวัลนะครับในสัปดาห์ ทั้ง 4 สัปดาห์ ซึ่งเป็นรางวัล Lucky Draw นะครับประจำสัปดาห์ แต่ตอนนี้นะครับก็ถือว่าเข้ามาช่วงของรางวัลใหญ่แล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางผู้ที่ได้รับรางวัลในแต่ละสัปดาห์สามารถติดต่อรับของรางวัลจนถึงเดือนพฤศจิกายนได้ ขยายเวลาได้ต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาจับรางวัลที่ 1 กันก่อนนะครับ ซึ่งเป็นรางวัล Samsung Galaxy Tab 10.1 นะครับ Galaxy Note นะครับ ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่สุดนะครับ 1 รางวัลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าผู้โชคดีคือใคร แรนดอมแล้วนะครับ จากเกม Pocket Ninja นะครับ ID นะครับ ASSA1156 ครับ โอ้โหยินดีด้วยนะครับ อันนี้รับรางวัลใหญ่สุดไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูรางวัลที่2นะครับ มีด้วยกัน 3 รางวัลนะครับ เป็นหูฟังนะครับจาก Beats Monster ทีนี้เราไปจับรางวัลก่อนเลยมี 3 รางวัลนะครับ ดู ผู้ที่ได้ไปนะครับ Qtales ครับ รหัสนะครับ 0848800899 ครับ ผ่านไปแล้วนะครับหูฟังนะครับจาก Beats Monster 1 รางวัลยังเหลืออีก 2 รางวัลนะครับผม โอ้เป็น Qtales เหมือนกันนะครับ ID นะครับ LEAFPARN นะครับ โอ้ยินดีด้วยครับผม ทีนี้เหลือรางวัลเดียวนะครับรางวัลสุดท้ายนะครับ เป็นหูฟัง Beats Monster นะครับ Grandchase นะครับ ID นะครับ firemaxs นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่ได้รับรางวัลใหญ่ไปนะครับ ทั้งหมดทั้ง4ท่านนะครับ ยังไงสามารถติดต่อเข้ามารับของรางวัลได้นะครับ ที่อีเมลนะครับ luckydraw@funbox.co.th นะครับผมพร้อมส่งรายละเอียดนะครับเลขที่บัตรประชาชนที่ทำการสมัคร ID นะครับ เข้ามานะครับ ยืนยันตนเองพร้อมชื่อนะครับ เบอร์โทรติดต่อกลับแล้วก็ที่อยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปนะครับ หรือสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ Customer Service ของเรานะครับผมตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับสำหรับ ผู้ที่ดูคลิปแล้ว อยากจะดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับว่าใครได้รับรางวัลไปบ้าง เดี๋ยวเราจะมีรายชื่อนะครับอยู่ในหน้าลิงก์ตรงนี้ให้นะครับว่ามีผู้ใดได้รับรางวัลใหญ่ไปบ้าง แล้วก็ รางวัลสำหรับ Lucky Draw ประจำสัปดาห์ทั้ง 4 สัปดาห์ทั้งหมดนะครับ ยังไง ผมขอเป็นตัวแทนนะครับกล่าวขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ เอื้อเฟื้อเรามาโดยตลอดนะครับ กับเกมดีๆจากค่าย Funbox ของเรานะครับ คิดว่าในกิจกรรมในครั้งหน้าเราก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับ มาบอกต่อกันอีกนะครับ ในหน้าของสื่อออนไลน์ต่างๆ แล้วรวมไปถึงหน้าสื่อประชาสัมพันธ์นะครับ ของในเครือ Funbox นะครับ ขอบคุณมากครับ